วันนี้ก็คือ ส่งให้ครูเลยหน้าว่าไม่หน้าประตูเด้หน้าทางเข้าโรงเรียนเลย จอดรถปั๊บ ที่หลังอาจจะบ่ดับรถจะบ่หยังเลย ลงยื่นให้ครูแล้วก็ย่างเขาเลย
อ๋อเขาจะเป็นแบบนั้นเขาจะสอนให้เป็น
ไม่จักเก่ง
ใช่
ผู้ใหญ่เลย
ใช่
ก็เหลือตัวเองได้เลย
แล้วมีน้องคนหนึ่งร้องไห้แต่ก็เนาะ เพื่อนกะ
กันมอง
เพื่อน
มองหน้าตีกันไหม
คือเพื่อนก็ต้องแม่ก็พอก็ต้องใจแข็งเนาะกะดูเข้าไป
แม่ เก่งงานตักอยู่ ไปอันออยเอาตอนแรกจะง้อแงแหละนางอยู่ตักลุงอยู่ไม่ใช่ เลยท้าบอกไปด้วยพรุ่งนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ลูกป้อนเขาบ่ลูก ลูกป้อนเขาบ่เอาไม่กินเขา
เอามา
ไอ้ดูเสื้อคู่ใครเนี่ย เสื้อคู่ใคร
ยังไม่ใส่เลยนะ
เนี่ยเสื้อคู่ใคร
ไลฟ์สด
ยังอันไลฟ์สดแต่ยังดื้อ
คู่กับป้าแอนไหม เสื้อใคร
อันนี้เรามีชุดคู่อีกแล้วนะ
น่ะ
มีเสื้อคู่
หนูเอิญไปตรวจตลาดบ้านว่า
เนี่ย
เดี๋ยวเขาต้ม
จอดตลาดบ้านฟ้าเด็กเขาต้มให้
ก็หมากใหม่
เขาต้มมัด
อ๋อ
ก็หมากใหม่ไม่ต้องทำนั่น
อันมันยังมันแรงมันทั้งหลาย ว่ามันเข้ามาแล้วไม่แขนเสือเขาผมว่าไม่เหลือมา อันกระเป๋าอันถุงเงินเอาจอยไอ้แก่นั่น เอาร่วมกันไปทั้งช่อง
เอาแค่ข้าว
เอามาจากบนที่เล็กไฟบอกด้วยจังไง
มาบ้านนี่
มาจากคาเฟ่
ตอนนี้คุณครูเพิ่นว่าบอกน้ำเฮานะ
อืม
พวกนั้นก็อันเขาตัด
ไปลง
สันๆไปลงว่า
อืม
คุณครูต่อว่า เราถ่ายคลิปที่จริงอ่ะ
คุณครูไม่ได้ต่อว่านะคะครูขอถ่ายคลิป
คุณครูไม่ได้ต่อว่า
ให้แม่แพรวแจงเลยนะคะเห็นทักถามป้าแอนเยอะเลยเช้านี้
น้อง
ที่จริงนะเราก็รู้อยู่แต่ว่าคือมันเป็นวันแรกที่เราไปส่งลูกเนาะ แต่คุณครูไม่ได้ต่อว่าคุณครูมาขออนุญาตคุณแม่ว่า คุณครูขอเอารูปน้องนาริตะลงโซเชียลได้ไหม หมายถึงว่าลงเพจโรงเรียนได้ไหม
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าเปิดเทอมวันแรก
อันสู้บ่ฮู้ที่ฮู้แดนกะย่านแต่บ่ได้ด่า
คุณ คุณครูก็เลยอันยางมาคุยกับอันผู้ปกครองมาคุยกับคุณแม่ว่า คุณแม่ขออนุญาต ชี้แจงเรื่องลงโซเชียล คุณแม่จะขออนุญาตผู้ปกครองทุกคน นะคะว่าคือเพจโรงเรียนเนี่ย เพิ่นก็สิมีกิจกรรม แล้วก็ อาจจะ เอารูปน้องนาริตาลงเพจของโรงเรียนแบบนี้ได้ไหมคะเท่ากับยินดีเท่ากับว่าได้เลยค่ะไม่
อันสู้บ่ฮู้ที่แต่ว่าแต่เขามาด่า
เป็นไร แม่บ่ฮู้ที่ผู้เรียนเนี่ยก็ตัดอัน
เป็นตาสั่งค่ะเนาะ
ป้าแอนไม่อยากให้ใครมาว่าแม่แพรวนะบอกนู่นนี่นั่น
ช่วงนั้น ไปว่าคู่มาดาคู่พระจิดาอีหยัง
ต้องแม่แพรวแจงเลยนะคะคำตอบ
อยู่ใน TikTok ยังด่าเป็นตาสั่ง
ชัดเจน
อืม
อันย่านแต่บ่ได้ด่า
ไม่เปิดค่ะ เปิดแต่ YouTube ให้หลานฟังค่ะ
บ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าหยังมีแต่สิด่าอย่างเดียว
บ่เปิดหยังแล้ว บ่อ่านดอก
รับหูรับตาบ่อย่างเดียวเต็ม
ปวดสมองค่ะ กินข้าวนอนหลับ
บ่ฮู้ทีบฮู้แดนย่านแต่บ่ได้ด่า บ่ว่าบ่ลาบ่ขี่ บ่ลาบ่ขี่สองมื้อ
มันไม่อยากหาด่าแต่คน เป็นคนประเภทไหนถึงแบบ
โรคจิต
คือบ่อีหยังน่ะบ่ได้ฮู้จักรายละเอียดอิหยังด่าแล้วด่าอย่างเดียว
อยากบ่
เลิศมากเลยนะคือแบบว่า
ภาคที่สอง
เช้ามา ต้องแบบจ้องจ้องเฮ้ยครอบครัวนี้ไปถึงไหนแล้ววะ
อืม
หรืออะไรเงี้ยเฮ้ยกูเติมเน็ตโอ้ยต้องเติมเน็ตบ่ได้เด้เนี่ยอย่างสิแหม่ พวกเจ้ากินข้าวซะก่อน
พอติงยิ่งกับพิษ
อีหยังกะสร้างกินข้าวซะก่อน
มื้อเช้านี่ ป้อนข้าวลูก
นั่นแหละ
กับพิษ
ผิดอะไรก็ไม่รู้ลูกจกปาก
อีหยังก็ ป้อนข้าวลูก ป้อนข้าวลูกยังอีหยังก็
ทำไมต้องตั้งโทรศัพท์
ยังออกสื่อไหมป้อนข้าวลูกกับออกสื่อไหม
บัดย่ามเขาบอกคือเหมือนว่าบ่สนใจลูกด้วยเนี่ย
เอาออกหน้าจอได้ค่ะ
ไม่เคยป้อนข้าวลูก
คือเมื่อเช้านี้ที่เปิดให้น้องนาริตาดูพร้อมกับป้อนข้าวอ่ะคือเป็นสื่อการเรียนนะคะ คือมันเป็นภาษาอังกฤษให้น้องดู
แพ้ว ของแพ้วแย่งซื้อกับพิษดอกอีหลี
แมน
แย่งซื้อกับพิษใช่ไหม
ยิ้มค่ะยิ้มแค่นั้น
ขอบคุณ ไม่ต้องอะไรหรอก ไม่ซีเรียสขอบคุณที่ให้ความสนใจ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ขอบคุณที่ให้ความสนใจชีวิตแพรวพราวมากกว่าชีวิตตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เขาละม้วนซื้อเนาะ
ใช่เช้ามาพวกเจ้ากินกาแฟสะก่อนใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติแล้วก็
เดี๋ยวข่อยไม่เหลือให้ด่าซุมื้อดิ
แม่ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะมื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง
อย่าเบิ่ง ค่อยๆด่ากูแน่
ค่อยๆได้แน่สำนึกบ่ทันจะว่าเรื่องหยังเป็นเรื่องหยังตั้งชื่อเรื่องน้ำเด้อนี่เสียงป้าแอนนะคะแล้วว่าป้าแอนน่ารักนี่ล่ะ บ่เว้าหลายเว้ยบ่แน่ ตั้งกว่าเด้อค่ะโดยเฉพาะที่ป้าแอนเอาน้องลงอย่างสิแม่ส่วนมากมาดราม่าอะไรเงี้ยไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยคือไม่ชอบเด็กมันใช่เหรอก็ชอบกับเลื่อนผ่าน
นั่นลูก
ขอบอกตรงนี้เลยนะคะบางท่านนะบาง
โอ้ยบ่มักกับไปเบิ่งอัน
ใช่ใช่บางคนอ่ะมี
บ่มักกับเจ้าเขามาเบิ่งเฮ็ดหยัง
หมายถึงไม่ชอบใครไม่ชอบเด็ก
ใช่ แต่ก็โดนทัวร์ลงไป
อ๋อหมายถึงว่าไม่ชอบโตเกียวอะไรสิบอก
หนักมาก ใช่ใช่ใช่ไม่ชอบใช่
เจ้าก็ไปเบิ่งชุดก็มักจ้า
เพราะส่วนมากอ่ะพี่แอนเอาลงปุ๊บก็จะมีเด็กๆ
ก็อย่างหัวเนาะแบบนี้ทำนั่นอ่ะ
ด่าบ่ถือแม่จักสิด่าแล้วว่าจังใดแม่
พี่น้อง
ก็มีหลายคนที่เขารัก
เป็นหยังคือสิบ่มักหลังมื้อนี้ลาคนรอก็ดอกเกิดมากับมันรอโลด
ใช่ บางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้โหป้าเจ้าอัน เบิ่งแน่ว่าเพจเด็กน้อยเจ้าก็ยังบูลลี่หรือว่าเจ้าก็ยังอัน
เอ้า
อืม
บ่มักบ่ชอบอยู่เลยอิหยังสิแม่
โอ้โหโก้เลย
อืม
ก็บ่รู้ว่าเราคือจังไดเรามาเมียนว่าบ่ชอบ
ไม่หรอก อีสานหอเด็กหน่อย
ใช่ใช่มันช่องเด็กนะคะ
ก็ลูกเนาะ
ที่ป้าแอนลงอ่ะเพจโตเกียวน้องนาริตะน้องโตเกียวน้องนาริตะคือเพจเด็กนะคะเพจหลานค่ะเพจลูก คืองงมากเข้ามาไม่ชอบไม่อยากดูเจ้าก็เลื่อนผ่านหรือเจ้าก็บล็อกก็ได้
อืม
งงมาก
แล้วอ่านบอกกับเห็นอยู่เด้อเก่งเก่ง
ก็จะสูแช่หลาย
เราถือข้างน้องแอนนะ
ป้าแอนน่ารักอยู่แล้ว
ป้าแอนน่ารักไหมคะ
อะไรสดอยู่เนี่ย
ได้อยู่
โอ้
แต่ยังบอกอยู่ว่าอะไรสดเด้อ ป้าแอนน่ารักค่ะน่ารักกับหลานน่ารักกับทุกคนที่น่ารักกับแอนเสมอค่ะทุกคนเลยค่ะ ผู้ใดบ่มากกันบอกโลดค่ะบ่ต้องเลื่อนผ่านซื่อๆมันก็สิเห็นอีกคือเก่าบอกมันสิมีจุดไข่ป่า3จุดแม่ค่ะกดเข้าไปมันก็สิมีคำว่าบล็อกหรือว่าอีหยังสิน่ะแม่ค่ะกดเข้าไปค่ะคันเฮ็ดบ่เป็นป้าเด้อป้าผู้ใดเป็นป้าเป็นยายนะคะคันเฮ็ดบ่เป็นน่ะคันสั่งพวกน้องแพ้วพวกพี่แอนเนี่ยพวกป้าเจียวเนี่ยให้ลูกเจ้าเด้อหรือหลานเจ้าเฮ็ดให้ก็ได้บล็อกหม่องไหนนางวางเสีย
อืม อืม อืม
เขาสิได้เฮ็ดให้แล้วก็จบ
บอกกับเห็นคือกันว่ามา ขอแค่บอกไป
อันนั้นก็ซอยบ่ได้เจ้าก็เศร้าเหรียญโซเชียลเท่านั้นล่ะ
งั้นขอโทษนะคะ
ด้วย
สร้าง
อึดอัดเมีย ทักมาถามว่าสั่น
สร้างอัน สร้างปานใดกันยังอันเติมเน็ตมาอันเบิ่งเฮาอยู่ติ
นั่นล่ะนั่นล่ะ เศร้ามาเมียคือเจือนตั้งหน้าตั้งตาพวกเว้ยหาเขากินข้าวก้อนเด้อค่ะเขากินกาแฟเย็นๆจิบกาแฟกับเสียจังสิแหม
อืม
กินข้าวแล้วก็กินของหวาน
เห็นไหมเสียน่ารักเสียนั่งเล่นจังสิอ่ะเสียยิ้มหน่อยเสีย อยากรอดหรอ
แซ่บเด้ขนมโคกมีเด้
โอ้
ป้าแอนบ่เสือ
มิแต่สิอ้วนไปหนา
แม่ได้อะไรกินคะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มิแต่สิอ้วนไปหนาจ้า
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เพื่อนแม่นบอกกะเพรา
แต่ข้าวแซ่บเด้อ
อร่อยมากไม่เคยกินข้าวอะไร
ซื้อมาตั้งแต่
นี่อาปั๊มเนี่ย
ที่
อืม
ปั๊มเนี่ย
ไม่เคยกินกะเพราที่อร่อยขนาดนี้
ปั๊มข้างเขาบ้านเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะไม่เคยกิน
ป้าแอนจะได้กินที่อร่อยมากเดี๋ยวแพรพาจะทำให้กิน
อ่ะ
ไว
บ่ค่อยอยากเป็น
ป้าแอน
บ่ค่อยมักแพ้วอีหลีกะเพรา
เอาจริงๆแพรทำอร่อยนะ
นานๆกินได้อยู่
ว่าแพ้วอันนี้แพ้วมักหมูย่างให้อากินไหมตะกี้แพ้วมักแซ่บแพ้ว
แซ่บบ่
เดี๋ยวทำอะไรอร่อยคะ
เจ้าฮ้อน
มักหมูย่าง
ไข่ต้ม
ว้า
ว้าย
โอ้ย
เอาต้มแข่งกันบ่
ป้าแอน เจ้าฮ้อนกับเจ้าฮ้อนแซ่บ
ร้านหัวควัน
ป้าแอนเจ้าฮ้อนเจ้าฮ้อนแซ่บเด้น้ำจิ้มเฮ็ดเป็นเนี่ย
เอาเหรอ อย่ามาขำป้าแอนขำแม่เจ้านู่นป้าแอนต้มไข่เป็นลูกต้มไข่เป็น
มักหมูย่างแซ่บ บักลาเฮ็ดให้ยายอันบ่ได้ทาครีมสองมื้อแล้วตะกี้บ่ทาครีมอยู่บ่ได้เด้อสิตายมาอยู่กับหลานบ่ทาหยังจ้า
บ้านฟ้าก็ไม่ไกลนะบ้านฟ้าก็ไม่ไกลนะ
เบิ่ง
บ่ไป
รีบไปรีบมา
ป้าแอนเบิ่ง
สิมาหัวคนยังต้มไข่เป็นเดี๋ยวทำกับข้าวแข่งกับแม่แพรวอยู่โอเคไหมเดี๋ยวทำคอนเท
เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
นต์สักวันค่ะว่า
โตเกียวบอกไม่เชื่อ
โอ้
นอนหลานนะ
เสื้อเน่จ้าง
โตเกียวบอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อป้าแอน
หลานขำแม่
ขี้โม้
ขนาดร้านยังหัวขวนเราไปแอนแล้ว
ไข่ต้ม FC กับหัวก๋วยเตี๋ยวกับหัว แม่บอกว่าแม่ทำไข่ต้ม
ก็ถามแม่ต้มสุกไหมครับ
โตเกียว โตเกียว
แม่ต้มให้สุกไหมครับ
ไม่ได้นะโตเกียวนะ
นี่เหรอ
ขาตั้งกล้อง
ขอจิซิมไป
แม่ต้องต้มให้สุกนะครับ
มันเสียไม่พอแล้ว
ขอจิซิมไปบ่ว่าขอจิเฮ็ดแซ่บกว่านี้บ่
นี่ไงนี่ไง
เฮ็ดบ่เลี้ยงอยู่บ่
เฮ็ดยามใดก็ได้ว่าเฮ็ดมากิน
สิหางท้องไว้
บอยยังบ่เช้ากินแล้วยาสิกะเพราอีกเถอะเอง
บ่มาเลี้ยงไงหางท้องไว้ ถ้าเฮ็ดกินแซ่บไปเรียกว่าบ่าว
ฉลองเตาย่างอยู่หมดแรง
เฮ็ดเจ้าฮ้อนแซ่บเด้อ
เออ
แจ่วฮ้อนไหมล่ะตอนเย็น
เอาแม่
โอเค แล้วก็ไลฟ์สดขายของไปด้วยค่ะ
จะกินกุ้งเผาไหมจะซื้อกุ้งมา
มันขึ้นนอนอยู่
เมื่อคืนเห็นมีกุ้งอ่ะ
กินแล้วบ่
โอ้ค่ะ
เมื่อคืนเห็นมีกุ้งเด้อ
ซื้อบักหอยแครงไว้เมื่อคืนลวกกันนะ
ไอ้ก้อยเอาไปกินแล้วแต่ว่ามันกินบ่เบิดมันกินแต่สองตัวนี่ล่ะ
ซื้อบักหอยแครงตลาดมาด้วยมาลวกกันเลย
ก็ซื้อมาให้งูกินงูคือบ่กินซั่นเด้
อยากกินหอยแครง
อีหยัง
กุ้ง ที่ว่าสิให้ลุงมันอันแกะให้หลานกิน
โอ้นอนหลับเลย
กินหอยแครงไหมน้องแพลว
กินหอยแครงบ่
โอ้ยอันว่ามาอยู่นี่คือหลายอย่างแท้
อันเดี๋ยวเขา
หอยแครงบ่หอยแครงอันได้อยู่มักอยู่
อยู่ บ้านเขาเลยเดี๋ยว
เมื่อวานซื้ออยู่ตลาดนั่น
อันนี้บ้านเราไม่ใช่พูลวิลล่าที่แบบจะต้องรีบกินรีบไปรีบกลับหรืออะไรใช่ไหมโอเค
แม่น
มือนี่แต่ละอย่าง <laughs> เสียจะมาขำป้าแอนไม่ได้นะ
เอาลูกไม่กัด
เสีย
เดี๋ยวมันจะติดคอ
เมื่อคืนเพิ่นง่วงนอนหลายเอานมใส่ปากแล้วเพิ่นก็หลับเอง
อืม
อยากเต้นเด้แต่ว่าง่วงแต่ว่าก็อยากเต้น
ง่วงค่ะ